การปะทุครั้งใหญ่ล่าสุดของเยลโลว์สโตนเกิดขึ้นเมื่อ หกแสนสี่หมื่น ปีก่อน และมันเกิดขึ้นมานานก่อนโฮโมเซเปียนจะถือกำเนิด แต่เราได้อยู่ในช่วงที่เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติอีกที่ซึ่งไม่น้อยหน้ากัน การปะทุครั้งใหญ่ครั้งนี้เกิดขึ้นบนเกาะสุมาตราเมื่อประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน ปีที่แล้ว นั่นคือช่วงเวลาที่ภูเขาไฟยักษ์ปะทุ สร้างความเสียหายต่อดินแดนอันกว้างใหญ่ ส่งผลให้เศษซากและเถ้าถ่านพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า กระจัดกระจายไปเป็นระยะทางหลายพันกิโลเมตร และทำให้อุณหภูมิบนโลกลดลงอย่างรวดเร็ว ผลกระทบจากการปะทุครั้งใหญ่ครั้งนี้ สามารถมองเห็นได้ไกลถึงแอฟริกาใต้ ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าผลกระทบดังกล่าว ส่งผลต่อมนุษย์ยุคแรกๆในพื้นที่นั้น ในตอนที่ภูเขาไฟปะทุ บรรพบุรุษของเรามีเครื่องมือหินให้ใช้ และน่าจะรู้วิธีผลิตเส้นด้ายแล้ว ผู้เชี่ยวชาญบางคนถึงขั้นคิดว่าการปะทุครั้งใหญ่ของโทบานั้น รุนแรงถึงขนาดที่ทำให้บรรพบุรุษของเราใกล้สูญพันธุ์ได้ พวกเขากล่าวว่าโทบาอาจเป็นการปะทุของภูเขาไฟครั้งใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นบนโลกในรอบ สอง ล้านปีที่ผ่านมา การปะทุครั้งนั้นได้พ่นหินภูเขาไฟออกมาจำนวนมาก จนสามารถปกคลุมสหรัฐอเมริกาได้ทั้งหมด และมีความสูงเท่ากับบ้านหนึ่งชั้น หินตะกอนประมาณหนึ่งในสามทับถมอยู่ทางตอนเหนือของเกาะสุมาตรา ในขณะที่อีกจำนวนมากลงไปอยู่ใต้พื้นมหาสมุทรอินเดีย การปะทุครั้งใหญ่นี้ทำให้เกิดทะเลสาบรูปวงรีที่ยาวประมาณ เก้าสิบหก กิโลเมตร บนปากปล่องภูเขาไฟ หลุมปล่องภูเขาไฟมีขนาดใหญ่จนดูไม่เหมือนภูเขาไฟทรงกรวย หินภูเขาไฟที่เกิดจากการปะทุครั้งนั้นยังคงอยู่ในผนังภูเขาและไหลลงไปใต้ดิน ไม่มีการโต้เถียงกันมากนักเกี่ยวกับปริมาณของหินภูเขาไฟและเถ้าถ่านที่เกี่ยวข้องกับภัยพิบัติครั้งนี้ ในขณะเดียวกัน ผู้เชี่ยวชาญก็ไม่แน่ใจว่ามีกำมะถันอยู่ในชั้นบรรยากาศมากเพียงใด แม้แต่ชั้นกำมะถันบางส่วนในน้ำแข็งขั้วโลกก็อาจเกี่ยวข้องได้ แต่จนถึงตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ยังไม่พบความเชื่อมโยงระหว่างพวกมันกับโทบา แต่ย้อนกลับไปดูผลกระทบอันน่ากลัวที่การปะทุครั้งใหญ่มีต่อมนุษย์ยุคแรกกัน กลับกลายเป็นว่าบางคนไม่เพียงแต่รอดชีวิต แต่ยังเจริญเติบโตได้หลังภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งนี้ อย่างน้อยก็พิจารณาจากสิ่งประดิษฐ์ที่พวกเขาสร้างขึ้น ระหว่างและหลังการปะทุ ภัยพิบัติครั้งนี้อาจไม่ได้เป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อบรรพบุรุษของเรา ที่หลบภัยตามชายฝั่ง หลักฐานทางพันธุกรรมบ่งชี้ว่ามนุษย์ยุคใหม่สืบเชื้อสายมาจากผู้คนจำนวนไม่กี่พันคน ที่เดินทางจากแอฟริกาเมื่อประมาณ หกหมื่น ปีก่อน ทำไมมีจำนวนแค่นั้น ตามที่ผู้เชี่ยวชาญบางคนกล่าว บรรพบุรุษที่เหลือของเราอาจได้รับความเสียหายจากการปะทุของโทบา ท้ายที่สุดแล้วภูเขาไฟลูกนี้ได้พ่นฝุ่นและหินออกมามากถึง สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ลูกบาศก์กิโลเมตรในพริบตา สร้างรอยบนพื้นดินกว้างหลายสิบกิโลเมตร ฝุ่นและกำมะถันทั้งหมดที่ภูเขาไฟโทบาปล่อยออกมาในชั้นบรรยากาศ อาจทำให้พื้นผิวของโลกเย็นลง ซึ่งส่งผลให้เกิดธารน้ำแข็ง และระดับน้ำทะเลบนโลกก็ลดลงด้วย และเนื่องจากโทบาอาจมีบทบาทสำคัญในการกำหนดวิถีชีวิตมนุษย์ นักวิทยาศาสตร์จึงทำงานอย่างหนักเพื่อพยายามทำความเข้าใจอย่างแม่นยำว่ามนุษย์ยุคแรกมีปฏิกิริยาอย่างไรต่อภัยพิบัติครั้งนี้ ในปี สองพันสิบเอ็ด นักวิจัยหลายคนพบตัวอย่างดินปริศนาในพินาโคพอยต์ของแอฟริกาใต้ ซึ่งเป็นแหล่งโบราณคดีที่อยู่เหนือมหาสมุทรอินเดีย ตัวอย่างดินนี้มีเถ้าภูเขาไฟอยู่บ้าง หลังจากตรวจสอบชั้นดินดังกล่าว พวกเขาพบโบราณวัตถุมากกว่า สี่แสน ชิ้นของมนุษย์ยุคแรก ซึ่งมีตั้งแต่เครื่องมือหินที่อบชุบด้วยความร้อน ไปจนถึงร่องรอยของไฟและกระดูกสัตว์ จากการค้นพบนี้ ทีมวิจัยกล่าวว่ามนุษย์ยุคแรกบนชายฝั่งแอฟริกาใต้เจริญเติบโตได้ดีหลังจากการปะทุ โดยอาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นเป็นเวลาหลายพันปี และพัฒนาเครื่องมือของตน ภูมิภาคนี้อาจเป็นที่หลบภัยระหว่างและหลังการปะทุของโทบา การศึกษาในปี สองพันเก้า ชี้ให้เห็นว่าการปะทุอาจทำให้อุณหภูมิโลกลดลง สิบ องศาเซลเซียส ซึ่งทำให้การเอาชีวิตรอดในพื้นที่อื่นๆของแอฟริกาเป็นเรื่องยาก ในขณะที่อากาศตามแนวชายฝั่งไม่หนาวเย็นขนาดนั้น แม้จะมีฤดูหนาวจากภูเขาไฟ ในทางกลับกัน การศึกษาล่าสุดระบุว่าโทบาพ่นกำมะถันออกมาในชั้นบรรยากาศ มากจนละอองลอยที่เกิดขึ้นเกาะติดกัน ทำให้อากาศเย็นลงอย่างรวดเร็วในช่วงแรก แต่ผลกระทบนั้นอยู่ไม่นาน กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ ทันทีหลังจากการปะทุ อุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็ว แต่เฉพาะในบางพื้นที่เท่านั้น และหลังจากนั้นประมาณ สาม ปี ผลกระทบจากการปะทุได้สงบลงโดยสิ้นเชิง และไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์อีกต่อไป อย่างไรก็ตามต้องมีการวิจัยมากกว่านี้ ระหว่างนี้เรามาคิดดูกันว่าเราควรระวังภูเขาไฟในทุกวันนี้หรือเปล่า เมื่อปีที่แล้วแผ่นดินไหวเล็กๆหลายพันครั้ง ได้ทำให้พื้นดินใกล้โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนใต้พิภพสวาร์เซงกิของไอซ์แลนด์สั่นสะเทือน แมกมาพุ่งขึ้นมาที่พื้นผิวที่นั่น และตอนนี้มันทำให้เกิดรอยแตกขนาดใหญ่ที่วิ่งผ่านเมืองเล็กๆ ชื่อกลินตาวีก พื้นดินที่นั่นยังคงบวมขึ้น และอาจเกิดการปะทุขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว แต่แน่นอนว่าไม่ใช่แค่นั้น ทั่วโลกมีภูเขาไฟอื่นอีก สี่สิบห้า แห่ง ที่ยังคงมีพลังอยู่ เช่นภูเขาไฟวิสุเวียสของอิตาลี ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่รู้กันดีว่าเป็นตัวการทำให้เมืองปอมเปอีพังทลายในปี เจ็ดสิบเก้า ในช่วง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ปีที่ผ่านมา ภูเขาไฟลูกนี้ได้เกิดการปะทุอย่างรุนแรงถึง แปด ครั้ง ตามด้วยกระแสไพโรคลาสติกที่รุนแรง ประกอบไปด้วยเถ้าภูเขาไฟที่ร้อนจัด เศษลาวาและก๊าซจำนวนมากที่ไหลด้วยความเร็วสูง การปะทุครั้งสุดท้ายของภูเขาไฟเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ภูเขาไฟเรนเนียเป็นหนึ่งในภูเขาไฟที่อันตรายที่สุดในสหรัฐอเมริกา มันอยู่สูง มีองค์ประกอบทางเคมี และอยู่ใกล้เขตชานเมืองซีแอตเทิลและทาโคมาของรัฐวอชิงตัน และภูเขาไฟยังสามารถก่อให้เกิดกระแสไพโรคลาสติกครั้งใหญ่ ซึ่งทำให้มันเป็นอันตรายที่มองข้ามไม่ได้ ความร้อนจากภูเขาไฟลูกนี้สามารถละลายน้ำแข็ง และหิมะที่ปกคลุมภูเขาไฟได้ ส่งผลให้เศษซาก โคลน และหินไหลลงสู่เบื้องล่างอย่างรวดเร็ว ภูเขาไฟโนวารับตา ในอุทยานแห่งชาติและเขตอนุรักษ์คาตไมของรัฐ阿拉สกาปะทุขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ซึ่งถือเป็นการปะทุครั้งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ ภูเขาไฟนี้พ่นเถ้าถ่านและเศษซากต่างๆขึ้นไปในอากาศเกือบ สามสิบ ลูกบาศก์กิโลเมตร นอกจากนี้ยังพ่นเถ้าถ่านออกมาอย่างรุนแรงจนเกิดเป็นหุบเขาควันไฟนับพัน ภูเขาไฟปีนาตูโบตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีประชากรอาศัยอยู่แห่งหนึ่งของประเทศฟิลิปปินส์ ภูเขาไฟแห่งนี้มีชื่อเสียงกระฉ่อนหลังเกิดการปะทุครั้งใหญ่เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งถือเป็นการปะทุครั้งใหญ่เป็นอันดับสองในศตวรรษที่ ยี่สิบ มีผู้เสียชีวิตจากภัยธรรมชาติครั้งนี้มากกว่า เจ็ดร้อย ราย ปัจจุบันมีผู้คนมากกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านคนอาศัยอยู่ในระยะ หนึ่งร้อย กิโลเมตร จากปีนาตูโบ ภูเขาไฟอากุง ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ปะทุอย่างต่อเนื่องในอินโดนีเซีย ปะทุใหญ่ครั้งสุดท้ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นี่ถือเป็นการปะทุที่น่าสลดใจที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของประเทศ มันกินเวลานานถึง สิบเอ็ด เดือน ส่งผลให้เกิดเถ้าถ่านและกระแสไพโรคลาสติก ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งพัน ราย และทรัพย์สินได้รับความเสียหายอย่างหนัก ผู้คนเห็นกลุ่มเถ้าถ่านพวยพุ่งอยู่เหนือภูเขาไฟตลอดปี สองพันสิบแปด หลังจากปะทุเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบเจ็ด ภูเขาไฟฟูจิของญี่ปุ่นไม่ได้ปะทุอีกเลย นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด ในปีนั้นแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เป็นตัวการให้ภูเขาไฟปะทุ ในปี สองพันสิบสี่ ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าภูเขาไฟฟูจิอาจเสี่ยงที่จะปะทุอีกครั้ง หลังจากแผ่นดินไหวขนาด เก้า ริกเตอร์ ที่ทำให้ญี่ปุ่นสั่นสะเทือนในปี สองพันสิบเอ็ด ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าแผ่นดินไหวทำให้เกิดความกดอากาศด้านล่างภูเขาไฟฟูจิสูงขึ้น การปะทุในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด ทำให้เถ้าถ่านและเศษซากจำนวนมากพุ่งขึ้นไปในอากาศ ถึงขนาดที่พวกมันทั้งหมดนี้กระจายไปถึงโตเกียว หากภูเขาไฟฟูจิปะทุอีกครั้ง ผู้คนในพื้นที่โดยรอบกว่า ยี่สิบห้า ล้านคน จะได้รับผลกระทบแน่นอน การปะทุของภูเขาไฟเซนต์เฮเลน ในรัฐวอชิงตันเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกา มีผู้เสียชีวิต ห้าสิบเจ็ด ราย รวมถึงสัตว์อีกหลายพันตัวจากภัยธรรมชาติครั้งนี้ นอกจากนี้ยังทำลายป่าไปประมาณ ห้าร้อยสิบแปด ตารางกิโลเมตร ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าการปะทุครั้งใหญ่ของภูเขาไฟเซนต์เฮเลน ในอดีตอาจส่งผลให้เกิดหายนะในอนาคต การปะทุครั้งต่อไปอาจส่งผลให้มีเถ้าถ่านจำนวนมาก กระจายไปทั่วแถบแปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ภูเขาไฟแห่งนี้อยู่ภายใต้การเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ภูเขาไฟเมราปี ซึ่งเป็นหนึ่งในภูเขาไฟที่มีพลังของอินโดนีเซีย มีการปะทุเป็นเวลาหลายศตวรรษแล้ว นาซากล่าวว่าความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดของภูเขาไฟลูกนี้ คือกระแสไพโรคลาสติก ซึ่งสามารถกระจายเป็นพื้นที่วงกว้าง และเป็นอันตรายต่อผู้คนจำนวนมาก ครั้งสุดท้ายที่ภูเขาไฟเมราปีปะทุเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ทำให้มีกลุ่มควันลอยขึ้นไปในอากาศ มีผู้คนมากกว่า ยี่สิบสี่ ล้านคน อาศัยอยู่ในบริเวณโดยรอบภูเขาไฟลูกนี้
เดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า นักธรณีวิทยาได้กลับไปยังแอ่งน้ำพุร้อนนอริสในเยลโลสโตนเป็นครั้งแรกในปีนี้ และระหว่างที่ตรวจสอบตามปกติอยู่นั้น พวกเขาพบว่ามีบางอย่างที่แตกต่างออกไป ตรงที่เดิมเป็นเพียงพื้นที่ราบเรียบ น่าเบื่อหน่าย ตอนนี้กลับกลายเป็นหลุมขนาดยักษ์ กว้างประมาณ สี่ เมตร เต็มไปด้วยน้ำสีฟ้าอ่อนขุ่นๆ ที่ดูแปลกประหลาด ทุกคนต่างหวาดกลัว มันคือสัญญาณว่าภูเขาไฟยักษ์เยลโลสโตนพร้อมจะปะทุแล้วหรือเปล่า ถ้าเป็นเช่นนั้น มันจะเป็นหายนะระดับโลกที่ทำลายเมืองต่างๆ สำนักงานสำรวจธรณีวิทยาของสหรัฐระบุว่า หากเกิดการปะทุขึ้น ผลกระทบที่ตามมาจะแผ่ขยายไปทั่วโลก เริ่มจากพื้นที่โดยรอบเยลโลสโตนโดยตรง จะเผชิญกับกระแสไพโรคลาสติก ซึ่งก็คือลาวาที่ปะทุออกมาจากภูเขาไฟ รวมถึงก๊าซภูเขาไฟที่มีความหนาแน่นสูง เถ้าภูเขาไฟ หินพามิส และบล็อกลาวาร้อน กระแสเหล่านี้จะทำลายทุกสิ่งที่มันสัมผัส และหากเยลโลสโตนปะทุ มันจะส่งสิ่งเหล่านั้นไปยังไวโอมิง ไอดาโฮ และมอนแทนา พื้นที่ที่อยู่ห่างจากเยลโลสโตนจะรอดพ้นจากกระแสนั้น แต่จะเจอกับเถ้าภูเขาไฟที่ตกลงมาอย่างหนักในรัฐที่อยู่ใกล้ศูนย์กลางแผ่นดินไหวที่สุด เถ้าภูเขาไฟจะเป็นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่สูดดมเข้าไป น้ำหนักของเถ้าภูเขาไฟยังเป็นภัยคุกคามร้ายแรงอีกด้วย มันจะปกคลุมพืชผลและทับถมกัน ทำให้อาคารพังทลายลงมา ผลร้ายแรงที่ตามมามีมากมายนับไม่ถ้วน แต่เราจะพูดถึงเรื่องนี้ในภายหลัง เพราะหลังจากการค้นพบไม่นาน หลุมประหลาดนี้ก็สร้างความประหลาดใจให้กับแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญก็ด้วย นักธรณีวิทยาพบหินกระจัดกระจายอยู่ทุกที่ บางก้อนมีขนาดประมาณ ศูนย์จุดสาม เมตร และทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยโคลนสีเทา โคลนเหล่านี้เข้ากับผนังของบ่อน้ำพุร้อนที่เกิดขึ้นใหม่ ราวกับว่าสถานที่นั้นเพิ่งระเบิด แต่ไม่มีใครเห็นมันเกิดขึ้น ทีมงานได้ตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียมเก่า เพื่อดูว่ามันปรากฏขึ้นเมื่อไหร่ ในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ พื้นดินอยู่ในสภาพปกติอย่างสมบูรณ์ ในวันที่ หก มกราคม ปี สองพันยี่สิบห้า เกิดแอ่งน้ำเล็กๆขึ้น และในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หลุมที่เต็มไปด้วยน้ำก็ปรากฏขึ้นในที่สุด แต่สิ่งที่แปลกคือเซ็นเซอร์ที่ปกติจะตรวจจับการระเบิดของความร้อนใต้พิภพขนาดใหญ่ กลับไม่ตรวจจับอะไรเลย มันไม่มีการระเบิดครั้งใหญ่ หรือสัญญาณเตือนใดๆเกิดขึ้น ต่อมาปรากฏว่าช่องเปิดในพื้นดินที่น่าพิศวงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่จากการปะทุครั้งใหญ่ครั้งเดียว กลับกันมันเกิดจากการปะทุเล็กๆหลายครั้งตามกาลเวลา การระเบิดเล็กๆจะพ่นหินออกมาก่อน จากนั้นเป็นโคลน และในที่สุดก็กลายเป็นหลุม เมื่อเวลาผ่านไป มันเต็มไปด้วยน้ำที่อุดมด้วยซิลิกา นั่นเป็นความโล่งใจอย่างมากสำหรับทุกคน เยลโลว์สโตนอยู่บนภูเขาไฟยักษ์ และการปะทุครั้งใหญ่ของมันเป็นเหตุการณ์ฝันร้าย โชคดีที่ครั้งนี้เป็นเพียงการระเบิดขนาดเล็กที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ มันเป็นเรื่องใหญ่แต่ก็จัดการได้ อย่างที่รู้ อุทยานแห่งชาติเยลโลว์สโตนเต็มไปด้วยไกเซอร์ น้ำพุร้อน และภูมิทัศน์ธรรมชาติทุกประเภท แต่ใต้พื้นผิว สิ่งต่างๆกลับรุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งหมดเป็นเพราะภูเขาไฟยักษ์ ภูเขาไฟยักษ์มักมีขนาดใหญ่มาก พวกมันไม่มีกรวยเลย เพราะโดยทั่วไปแล้วมักเป็นก้นหลุมแมกมาที่เหลืออยู่ขนาดมหึมา ครั้งหนึ่งก้นหลุมเหล่านั้นเคยปะทุ ทิ้งร่องรอยของแอ่งภูเขาไฟไว้เบื้องหลัง พวกมันมักอยู่จุดเหนือร้อน จึงไม่น่าแปลกใจที่ภูเขาไฟยักษ์สามารถก่อให้เกิดการปะทุครั้งใหญ่ได้ และเมื่อเป็นเช่นนั้น พวกมันจะพ่นเถ้าถ่านปริมาณมากกว่า หนึ่งพัน ลูกบาศก์กิโลเมตร หินหลอมเหลว และก๊าซร้อนขึ้นสู่อากาศ กล่าวอีกนัยหนึ่ง การปะทุอย่างรุนแรงสี่ครั้ง อาจทำให้แกรนด์แคนยอนเต็มไปด้วยสิ่งเหล่านั้น ภูเขาไฟยักษ์ก่อตัวขึ้นเมื่อแมกมาร้อนจัดปริมาณมหาศาล พุ่งออกมาจากใต้ดินลึก แมกมานี้จะพุ่งขึ้นใกล้พื้นผิวโลก แต่ไม่สามารถทะลุผ่านเปลือกโลกได้ จึงเกิดแอ่งแมกมาเดือดปุดๆ ที่มีแรงดันสะสมอยู่ที่ความลึกเพียงไม่กี่กิโลเมตร แรงดันยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากแมกมามีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ที่พยายามจะขึ้นสู่พื้นผิวโลก และแล้ว ตูม การปะทุรุนแรงก็เกิดขึ้น ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบห้า นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยยูทาห์ได้ทำการสำรวจก้นหลุมแมกมาหลักของภูเขาไฟยักษ์เยลโลว์สโตน และตกใจกับขนาดของมัน จากนั้นพวกเขาก็พบอีกแห่งอยู่ด้านล่าง แอ่งแมกมาใต้ดินเหล่านี้สามารถกักเก็บหินหลอมเหลวได้มากพอที่จะเติมเต็มแกรนด์แคนยอนได้ถึง สิบเอ็ด ครั้ง แมกมาทั้งหมดนั้นดันตัวขึ้นจากพื้นดินด้านบน ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเยลโลว์สโตนจึงสูงขึ้นประมาณ สองจุดห้า ถึง ห้า เซนติเมตรทุกปี การยกตัวช้าๆนี้อาจฟังดูไม่มาก แต่เมื่อรวมกับข้อเท็จจริงที่ว่าเยลโลว์สโตนยังคงเป็นภูเขาไฟที่มีพลังอยู่ และมีดัชนีการระเบิดของภูเขาไฟอยู่ที่ แปด ซึ่งมากพอที่จะทำให้คุณสงสัยว่ามันจะเป็นยังไงหากเกิดสถานการณ์ย่ำแย่แบบนั้น และใช่ พื้นดินใต้เยลโลว์สโตนไม่ได้สงบนิ่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม มีแผ่นดินไหว สามร้อยห้าสิบสี่ ครั้งในพื้นที่นั้น ส่วนใหญ่เป็นแผ่นดินไหวขนาดเล็ก แต่แผ่นดินไหวที่ใหญ่ที่สุดก็คือขนาด สามจุดเจ็ด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินไหว หนึ่งร้อยหก ครั้ง ก่อนที่คุณจะกรีดร้อง ผู้เชี่ยวชาญจากหอสังเกตการณ์ภูเขาไฟเยลโลว์สโตนกล่าวว่าไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนก ไม่มีการปะทุเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ภูเขาไฟไม่ได้เป็นไปตามกำหนดเวลา การที่เยลโลว์สโตนไม่ได้ปะทุมานาน ไม่ได้หมายความว่ามันกำลังจะปะทุ อุทยานแห่งนี้ยังคงปกติดี ในตอนนี้ แต่นักวิทยาศาสตร์กำลังจับตาดูทุกสิ่งใต้ดินอย่างใกล้ชิด ทั้งแผ่นดินไหว พื้นดินที่สูงขึ้น และแม้แต่การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ เพื่อความปลอดภัย แมกมาร้อนจัดที่ลอยขึ้นมาจากส่วนลึก ซึ่งเป็นจุดร้อน ใต้เยลโลว์สโตนได้ปั่นป่วนมาเป็นเวลา สิบเจ็ด ล้านปีแล้ว เปลือกโลกเคลื่อนตัวช้าๆมาทับมัน ทำให้จุดร้อนนี้ทิ้งร่องรอยของภูเขาไฟที่ทอดยาวกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร ตามแนวที่ราบแม่น้ำสเนก ปัจจุบันภูเขาไฟโบราณส่วนใหญ่เหล่านั้นถูกฝังอยู่ใต้ชั้นลาวาและตะกอน ในช่วง สองล้านหนึ่งแสน ปีที่ผ่านมา เยลโลว์สโตนทำให้เกิดการปะทุร้ายแรงถึง สาม ครั้ง มันรุนแรงมากจนเปลี่ยนรูปร่างของแผ่นดินได้ การระเบิดแต่ละครั้งได้ส่งกระแสไพโรคลาสติก ซึ่งเป็นแม่น้ำหินร้อน เถ้าถ่านและหินพามิส ไหลทะลักออกสู่ภายนอกเป็นระยะทางหลายกิโลเมตร เศษซากต่างๆทับถมกันเป็นชั้นๆ หนาหลายร้อยฟุต บางชั้นกลายเป็นหินแข็งคล้ายลาวา เมื่อการปะทุเหล่านั้นทำให้ก้นหลุมแมกมาใต้ดินว่างเปล่า หลังคาก็พังทลายลง ก่อตัวเป็นปล่องภูเขาไฟขนาดมหึมาดังที่เห็นในปัจจุบัน แม้หลังจากการปะทุครั้งใหญ่เหล่านั้น เยลโลว์สโตนก็ยังไม่หยุด ระหว่าง หนึ่งแสนแปดหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ปีก่อน ลาวาไรโอไลท์ปริมาณมหาศาลไหลทะลักออกมา บางครั้งก็ไหลออกมามากถึง หกร้อย ลูกบาศก์กิโลเมตร บ้างก็ไหลผ่านแนวปล่องภูเขาไฟเหนือใต้ ลาวาเวสต์เยลโลว์สโตนปะทุขึ้นเมื่อประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ปีก่อน ตามมาด้วยลาวาเนสเพอร์สเมื่อ หนึ่งแสนหกหมื่น ปีก่อน หากคุณยืนอยู่ที่เมดิสันจังชันบนขอบด้านตะวันตกเฉียงเหนือของปล่องภูเขาไฟ คุณจะเห็นมัน หน้าผาที่ก่อตัวขึ้นเมื่อการปะทุของลาวาครีกทัฟทำให้แผ่นดินพังทลายลงเมื่อ หกแสนสี่หมื่น ปีก่อน และภายในปล่องภูเขาไฟคุณจะเห็นกระแสลาวาที่แข็งตัวไหลคดเคี้ยวไปตามพื้น การรู้ว่าภูเขาไฟยักษ์จะระเบิดเมื่อไหร่ เปรียบเสมือนการที่สามารถอ่านสัญญาณเตือนของธรรมชาติได้ หลายพันปีก่อนการปะทุครั้งใหญ่ ความร้อนใต้ดินเริ่มก่อตัวขึ้น และก้นหลุมแมกมาก็กลายเป็นเหมือนหม้ออัดแรงดัน สัญญาณเล็กๆ เริ่มปรากฏขึ้น ฟองก๊าซหลุดออกมาเมื่อความดันเปลี่ยน และแผ่นดินไหวทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน พื้นดินด้านบนค่อยๆยกตัวขึ้น รอยแตกปรากฏขึ้น น้ำพุร้อนและไกเซอร์เริ่มผิดปกติ โดยร้อนขึ้นมากกว่าปกติ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเยลโลว์สโตนปะทุ จำกระแสไพโรคลาสติกที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ได้หรือเปล่า พวกมันประกอบด้วยสองส่วนก็คือ กระแสลาวาร้อนด้านล่างที่เคลื่อนตัวในระดับพื้นดิน และกลุ่มเถ้าภูเขาไฟที่ลอยตัวอยู่เหนือระดับลาวา ดังนั้นทั้งสองส่วนนี้จะทำลายล้างพื้นที่กว้างใหญ่ เถ้าภูเขาไฟจะไปถึงยุโรปภายใน สามถึงสี่ วันหลังจากการปะทุ แต่ที่นั่นคงไม่เลวร้ายนัก หลังจากนั้นจะใช้เวลาเพียงประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์เท่านั้น ก่อนที่อุณหภูมิจะเย็นลงทั่วโลก ซึ่งเป็นเพราะก๊าซซัลเฟอร์ที่จะไปถึงชั้นบรรยากาศเบื้องบนหลังจากการปะทุ นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าอุณหภูมิโลกจะลดลงมากถึง สิบถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ผลกระทบเหล่านี้อาจคงอยู่เป็นเวลา หกถึงสิบ ปี ซึ่งจะทำให้มรสุมสิ้นสุดลง อาจทำให้เกิดภาวะอดอยากอย่างกว้างขวางในเอเชีย กลัวเหรอ ไม่ต้องกลัว ข่าวดีก็คือ นักวิทยาศาสตร์ไม่เชื่อว่ายักษ์ที่หลับอยู่ใต้อุทยานแห่งชาติเยลโลว์สโตนจะตื่นขึ้นในช่วงชีวิตของเรา ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าการปะทุครั้งต่อไปของเยลโลว์สโตนน่าจะไม่เกิดขึ้นเป็นเวลาหลายแสนปี และถึงจะเกิดก็อาจไม่เลวร้ายนัก เพราะนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่าแมกมาที่ซ่อนอยู่ในเยลโลว์สโตนนั้นแท้จริงแล้วแบ่งออกเป็นก้นหลุมสี่แห่งที่แตกต่างกัน ไม่เพียงเท่านั้น แหล่งกักเก็บแมกมาบางส่วนยังมีแนวโน้มที่จะเย็นตัวลงและก็แข็งตัว ซึ่งจะลดโอกาสการปะทุลงด้วย ดังนั้นแม้ว่าการปะทุจะฟังดูเหมือนจะทำให้ภูมิทัศน์ของโลกเปลี่ยนไป แต่โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นั้นก็มีน้อยมาก